ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับ อยู่อนุสาวรีย์ครับ ตรงบ้านท่าเรืออำเภอถลางภูเก็ต ผมมาเจอร้านเนี้ยฮะ จะเข้าไปกินซะหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน โหนี่มันมีอะไรกันบ้าง นี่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 และนี่ <laughs> มีป๊อปคอร์น10 บาท สวัสดีครับ นี่ดีกว่า นี่คือสภาพร้านนะครับ ครับ ครับเราสั่ง เกี๊ยวกุ้งกับหมูแดงไปนะครับ แล้วก็สั่งโค้กไป2ขวดนะฮะ ครับมาแล้วครับ ก็มี อันนี้ กับอันนี้ สำหรับ2คนนะครับ ลองชิมแบบไม่ปรุงนะฮะ ก็ เป็นรสชาติ จืดถ้าคนจีนกินก็น่าจะชอบนะครับแต่ว่าผมเองขอปรุงเพิ่มกับ พวกนี้นะฮะ ก็น่าจะทำให้รสชาติ ดีขึ้นอะไรขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ